คุณชาย คุณชาย
เออขอโทษนะ ถ้าเช่นนั้นก็เอาตามที่เจ้าพูด เงินนี้เจ้ารับไว้ อีกหนึ่งชั่วยามข้าจะมารับ
คนคนนี้ตาบอดหรือไงเนี่ย ข้าไม่ใช่คนขายในร้านนะ
ตลาดตามกำลังซื้อของผู้บริโภคแล้ว สามารถแบ่งออกเป็นสามประเภทหลัก ได้แก่ ตลาดระดับสูง ตลาดทั่วไป และตลาดที่มีการขายลงไปยังพื้นที่ต่างๆ ดอกไม้ของพวกเรานั้นสามารถดึงดูดผู้ใช้ในตลาดทั่วไป และตลาดที่มีการขายลงไปยังพื้นที่ต่างๆ ได้สำเร็จแล้ว แต่ตลาดระดับสูงนั้นข้าขอแนะนำให้ยอมแพ้เถอะนะ
ทำไมต้องยอมแพ้ด้วยล่ะ
ในยุคสมัยนี้ คนที่ร่ำรวยส่วนใหญ่มักจะมีจวนเป็นของตัวเอง และมีคนปลูกดอกไม้โดยเฉพาะที่จะคอยดูแลดอกไม้และต้นไม้ต่างๆได้ ดอกไม้สดที่ตัดมาเพื่อเอาใจคนธรรมดา เป็นสิ่งที่พวกเขาคุ้นเคยกันมายาวนาน
ข้าเข้าใจแล้ว ที่แท้เจ้าก็ไม่เข้าใจคนรวย
ฉันผิดหรือไงที่ฉันจนนะ
ผึ้งพิษมาจากที่ไหนกันเนี่ย รีบหนีเร็วเข้า ผึ้งพิษอย่างนั้นเหรอ
ท่านไปก่อนเลยนะ
ข้าจะออกไปดูข้างนอกสักหน่อย เถ้าแก่ซุนก็ต้องระวังตัวด้วยนะ
เจ้าก็คือต้วนหนิงสินะ
แย่แล้ว ติดกับแล้วละสิ
ต้วนหนิง ไปตายซะเถอะ
ถ้าใบหน้านี้ไม่ได้เสียโฉม มันก็คงจะสวยงามเช่นกันใช่ไหม นี่คือสิ่งที่ข้าได้ยินบ่อยที่สุดในชาติที่แล้ว หรือว่าในชาตินี้ก็จะหนีไม่พ้นโชคชะตาที่หน้าของข้าต้องเสียโฉมกันนะ
ไวๆระวัง
หลงจินถิง
จิ้นจู ท่านไม่เป็นไรนะ นางไม่เป็นไร เจ้าไปได้แล้ว ฮะ เออ อ๋อ ถ้างั้นข้าจะไปตามไอ้คนที่ปิดหน้านั่นนะ
หลงจินถิง เมื่อครู่นี้เจ้าเอาตัวมาบังน้ำให้ข้า เจ้าบาดเจ็บตรงไหนหรือไม่ นี่เจ้าได้รับบาดเจ็บตรงไหนหรือไม่เนี่ย เฮ้มือของเจ้า ในชาติก่อนว่ากันว่าผู้สำเร็จราชการผู้มีรูปงามล้ำเลิศสวมชุดงดงาม แต่หากกล่าวถึงส่วนที่ดึงดูดสตรีที่สุดก็คือเป็นมือของเขา แม้แต่คุณหนูใหญ่แห่งตระกูลเหลียนที่เขาต้องการจับคู่ด้วยในชาติที่แล้ว ครั้งแรกที่พบเขา นางก็เห็นเพียงแค่มือของเขา ก็ได้ตัดสินใจที่จะสมรสกับเขาแล้ว มือของเจ้าเสียโฉมแล้ว ถ้าหากว่าต่อไปเจ้าไม่ได้แต่งงานไม่มีภรรยา แบบนั้นจะทำยังไงดีล่ะ
หยวนเซียงเว่ย อีกนานเท่าไหร่กัน เจ้าถึงจะจำได้ว่าข้าเป็นคนของเจ้านะ